เอาละครับผมการสวัสดีทุกท่านด้วยนะเข้าสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Manawar TH กันแล้วนะครับผมเกมที่จะยำรวมเหล่าอนิเมะทั้งหลายแหล่ไว้ในเกมเดียวกันนะครับผมนะวันพีซนารูโตะดราก้อนบอลไซตามะดาบพิฆาตอสูรก็คืออยู่ในนี้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะฮะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดมานะครับผมนะใครอยากดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันเนี่ยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับผมนะส่วนอันที่ 3 เนี่ยจะเป็นไฟล์ APK นะครับผมเล่นผ่านโปรแกรมจำลองนะฮะ LD Player Nox Player BlueStacks นะครับผมเล่นได้หมดเลยนะครับผมนะลิงก์ดาวน์โหลดอันที่ 2 แล้วก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะฮะ Manawar TH กลุ่มหลักพูดคุยและกิจกรรมสมาชิกมากกว่า 1,400 คนนะครับผมนะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยท่านผู้ชมมาเดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำระบบรูนหรือว่าตราประทับนั่นเองนะท่านผู้ชมนะระบบที่จะทำให้ตัวละครของเพื่อนๆเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นสาย tank สาย damage สาย cri นะครับผมรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะระบบรูนเนี่ยจะมีทั้งหมด 9 ช่องด้วยกันนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะจะแบ่งเป็น 6 ช่องนะฮะที่สามารถจับเซตได้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะจับเซตได้ 6 ช่องเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยตีแรงขึ้นหรือจะใส่เป็นสาย critical damage ก็ได้เช่นกันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเป็นสายป้องกันนะครับผมหรือเป็นสายสะท้อนเนี่ยก็ต้องหา rune ที่เป็น rune สะท้อนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนว่า rune แบบไหนเนาะมันหน้าตาเป็นยังไงถึงจะเป็นสายแท้งสายสะท้อน สาย damage สาย cri อะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็อีก 3 อันเนี่ยนะครับผมมันจะจับเซตได้แค่แถวแรกนะครับผมนะแถว2เนี่ยยังไงจะจับเซตไม่ได้แน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำอันแรกครบ 6 ชิ้น อันที่2เนี่ยจะครบแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะครับผมนะแนะนำว่าให้จับเซตเท่านั้นอย่าไปใส่แบบสเปะสปะนะคนดูนะสมมุติว่าเราใส่เป็นของหัวคาเงะเนี่ยนะครับผมเนี่ย ทั้งหมด 6 ชิ้น ถ้าเราเอาออก 1 ชิ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่จับเซตละนะครับผมนะนี่เห็นไหมมันจะไม่จับเซตละถ้าเราเอาอันนี้ลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับผมเห็นไหมมันก็จะไม่จับเซตมันจะไม่เก่งท่านผู้ชมจะได้ทางด้านของ status ด้านบนตรงนี้เท่านั้นแต่ status ด้านล่างเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเลือก rune นะครับผมหรือว่าทางด้านของตราประทับชิ้นไหนมาเนี่ยต้องเอาให้มันจับเซตเท่านั้นสังเกตดูนะครับผมตราประทับแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีนะครับผมทางด้านของตัวหนังสือบอกว่าอันเนี้ยเป็นตราประทับชิ้นที่1นะครับผมก็จะเป็นขีด1ชิ้นที่2ก็เป็นขีด2ชิ้นที่3ก็ขีด3นะครับผมนะชิ้นที่4ชิ้นที่5ชิ้นที่6มันก็จะแบ่งแยกกันไว้นะฮะส่วนทางด้านของตราประทับเนี่ยมันจะเป็นกล่องแบบนี้มันจะเป็นรูปกระเป๋านะครับผมนะนี่เป็นรูปกระเป๋าแบบนี้ถ้าเป็นกระเป๋าสีส้มนะครับผมนะอันนี้เนี่ยมันจะเป็น rune ที่เรียกได้ว่า rune ชั้นต้นนะครับผมนะแต่ถ้าเป็น rune ระดับสูงเนี่ยจะเป็นกระเป๋าสีแดงนะครับผมเราสามารถหาซื้อได้จากการซื้อแพ็คจำกัดเวลาขวามือบนตรงนี้เห็นไหมตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่ใกล้ๆกับแมวตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใกล้ๆกับกล่องรางวัลตรงนี้เนาะกดตรงรูปนาฬิกานะฮะแพ็คจำกัดเวลาขึ้นมานะครับผมเนี่ยฮะมันจะมีขายตรงที่ rune sale ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะไอ้ตรง30เหรียญเนี่ยอันนี้คือถูกมากนะฮะมีกล่อง rune ขายนะครับผมเกมนี้เนี่ย3เหรียญเท่ากับ1บาทนะฮะ30เหรียญเนี่ยเท่ากับ10บาทท่านผู้ชมนะครับผมแพ็กเกจแต่ละอันเนี่ยคือโคตรถูกนะฮะถ้าเพื่อนๆเติมประมาณ1,000 2,000เนี่ยสามารถเป็น top เซิร์ฟได้เลยเกมนี้เนี่ยผมเติมไปประมาณ 3,000 บาทนะครับผมนะอยู่อันดับที่2ของเซิร์ฟณตอนนี้นะครับผมนะอันดับที่1เนี่ยเป็นคุณ จิวโรปี้นะครับผมเนี่ยอันดับที่1ส่วนอันดับที่2เนี่ยก็คือตัวของผมเองนะครับผมนะนี่อยู่อันดับที่2นะฮะอันดับคือใกล้เคียงกันเลยนะครับผมนะคือเติมไปประมาณ 1,000 2,000เนี่ยคือติด top เซิร์ฟติด top 10ได้สบายๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ rune sale กันหน่อยดีกว่านะครับผมไอกล่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2กล่องด้วยกันอย่างที่ผมบอกไปเนาะกล่องอันแรกจะเป็น custom red นะครับผมกล่องนี้เนี่ยจะเป็น กล่องที่เรียกได้ว่า rare ที่สุดนะครับผมแล้วก็ดีที่สุดในเกมส่วนกล่องรองลงมานะครับผมจะเป็น custom gold นะครับผมนะอันนี้เนี่ยจะรองลงมานะครับผมกล่องอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ damage กันดีกว่าสังเกตดูว่า PATK กับ SPATK เนี่ยจะเพิ่มแค่ 9% นะครับผมนะแล้วก็เจาะเกราะเนี่ยจะเพิ่มแค่ 7% เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกล่องแดงกันบ้างนะครับผมนะกล่องแดงเนี่ย damage เพิ่มถึง 18% นะฮะเรียกได้ว่า1เท่าตัวเลยนะครับผมนะ2เท่าเอาง่ายๆนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมจากเมื่อกี้เนี่ยเจาะเกราะใช่ไหมมันเป็น 7% 7 3 21 อันนี้เนี่ยเกือบ3เท่าตัวนะท่านผู้ชมนะได้ 20% เลยคือโคตรเยอะนะครับผมไออันที่เป็นหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ย rune อันเนี้ยนะครับผมนะสามารถที่จะใส่ให้กับตัว damage หมู่ก็ได้นะตัวไหนที่เป็นตัว damage ของเราเนี่ยใส่ให้ได้เลยนะตัว damage ในทีมของผมเนี่ยก็จะมีนี่นะครับผม3ตัวหลังนี่เห็นไหมไอตัวพวกนี้จะเป็นตัว damage แล้วก็ตัวข้างหน้าตัวนี้ด้วยนะครับผมนะก็เป็นตัว damage เนี่ยเรามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับผมตัว damage ของผมเนี่ยจะมีกิลกาเมสนะครับผมนะที่เป็นตัว damage ฮะแล้วก็ตัวระดับ SP ตัวนี้นะครับผมนะนั่นก็คือฮาคุไลนะครับผมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะฮะฮาเดสนี่ก็เป็นตัว damage แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับผมนะมิซูริเนี่ยนะครับผมในเรื่องของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยไอตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว damage ก็ได้หรือเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเอาเป็นตัวที่เรียกได้ว่ายืนนานๆเอาไว้ปั่นป่วนก็ได้เพราะว่าน้องเนี่ยมี skill ที่สามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีกันเองนะครับผมนะส่วนไซตามะเนี่ยก็จะเป็นกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับผมนะตีได้แล้วก็รับ damage ได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ เป็นหมัดเดียวจอดนะครับผมนะในเกมก็คือ damage เป้าเดียวนะฮะแต่ตีแรงมากสามารถที่จะใส่ตราประทับเนี่ยเป็นสาย critical ให้กับไซตามะได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ rune กันต่อดีกว่านะครับผมนะทางด้านของไอ้ rune ตรงเนี้ยก็คือใส่ให้กับสาย damage ก็อย่างที่บอกไปเนาะเพราะว่า rune อันแรกเนี่ยจะเป็น rune สายเจาะเกราะนั่นเองนะฮะส่วน rune อันต่อมาครับผมนะอันที่2เนี่ยจะเป็นทางด้านของอันนี้ฮะ rune อันนี้เนี่ยมันจะเป็นของหมู่บ้านของกาละหรือเปล่าวะ ถ้าผมจะไม่ผิดเอ้ยหมู่บ้านกาอาระน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่านารูโตะเนี่ยเป็นอนิเมะที่ผมชื่นชอบมากนะฮะแต่ไอตัวเนี่ยทั้งหลายแหล่เนี่ยผมจำไม่ค่อยได้แต่ตรงเนี้ยอันเนี้ยผมจำได้อยู่เป็น ของพวกโอริจิมารุอะไรพวกเนี้ยนะครับผมนะ ที่มันเป็นตัวเพลงตัวอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยโอโลมันเคยไปแบบ ไปฝังเขี้ยวไว้นะครับผมก่อนที่ซาสึเกะเนี่ยจะหนีออกจากหมู่บ้านนะครับผมนะก็เลยจำได้นะฮะเดี๋ยวมาดู rune อันที่2กันหน่อยดีกว่านะครับผมไอตัวคาวเนี่ยนะครับผมนะอันนี้จะเป็น rune critical ครับผมใส่ให้กับตัว damage หมู่ได้เลยนะครับผมนะหรือว่าจะใส่ให้กับไซตามะก็ได้เช่นกันไซตามะเนี่ยตีติดคิไม่ว่าเกาะจะถึกเกาะจะหนาแค่ไหนโป้งเดียวคือแตกเลยนะครับผมนะเป็นอะไรที่แม่งโคตรดีมากนะครับผมแต่ต้องใส่เนี่ยทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันหรืออยากจะใส่3ชิ้นก็ได้นะ3ชิ้นเนี่ยก็คือมันจะตีติดคลิบ่อยขึ้นแต่ความเสียหายคลิเนี่ยเมื่อติดคลิแล้วนะครับผมนะ critical จะแรงขึ้นอีก 25% ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสายเจาะเกาะแล้วอยากให้ติดคลิบ่อยๆเนี่ยเพื่อนๆใส่เป็นอันเนี้ย6ชิ้นก็ได้แล้วอีก3ชิ้นเนี่ยเพื่อนๆมาใส่เป็นอันนี้ก็ได้เหมือนที่ผมใส่อยู่ช่วงต้นคลิปที่ผมเปิดให้ดูเห็นไหมไอตัวอัตราคลิเนี่ยจะทำให้ติดคลิบ่อยขึ้นเนาะแต่ความเสียหายคลิเนี่ยคือเมื่อติดคลิแล้วคลิจะแรงขึ้นอีก 25% นะครับผมนะก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยอันนี้ก็คืออันที่2จะเป็นรูปแบบนี้นะส่วนอันที่3ครับผมนี่นะฮะ Thunder ครับผมนะไอตัว Thunder เนี่ยมันจะเป็นความเสียหาย PVP เหมาะสำหรับการเล่น arena ทั้งหลายแหล่นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น arena ข้ามเซิร์ฟ arena ในเซิร์ฟนะครับผมนะยิ่งในเกมนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะครับผมมันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่านะครับผมนะสนามประลองครับผมไอพวกประลองราชันเนี่ยคือเราสามารถกดพร้อมกับเพื่อนนะครับผมนะพอเรากดพร้อมกับเพื่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถ PVP กับเพื่อนแบบ1ต่อ1ได้เลยทันทีนะฮะอันนี้เป็นโหมดใหม่นะครับผมนะที่เรียกได้ว่าอยากจะหวดอยากจะตีกับเพื่อนแล้วก็ได้รับของรางวัลเนี่ยเพื่อนๆสามารถนะครับผมนะ ทัก เขาเรียกว่าไงอ่ะคนรู้จักอ่ะนะครับผมหรือว่าคนในกิลด์เนี่ยนะครับผมว่าเอ้ยอยากติดอันดับไหมอยากได้ของรางวัลไหมเรามาลองกดสนามประลองตรงนี้พร้อมกันไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมนะกดพร้อมกันปุ๊บแบบนี้นะครับผมนี่มันจะนับวินะต่างๆนานาพอนับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะไปตีกับเพื่อนนะครับผมหลังจากตีกับเพื่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็จะได้รับของรางวัลนั่นเองซึ่งของรางวัลเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากสามารถพัฒนาตัวละครได้เยอะมากเลยนะครับผมนะอันนี้แหละก็คือ arena เนี่ย arena ทั้งหลายแหล่พวกสนามประลอง arena นู่นนั่นนี่เนี่ยคือเกี่ยวกันหมดเลยนะทัวร์นาเมนต์ข้ามเซิร์ฟอะไรคือใช้ได้หมดเลยนะครับผมอันเนี้ยเป็นของสาย PVP นะครับผมนะสำหรับ rune อันนี้นะนี่เพิ่ม damage ด้วยอีก 15% นะครับส่วนอันต่อมานะครับผมนะ rune ที่4ฮะจะเป็น Earth นะครับผมนะ rune อันนี้เนี่ยจะเป็นสายป้องกันครับผมอยากจะใส่ให้กับตัวแท้งนะครับผมนะที่ยืนสะท้อนได้นานๆหรือว่าตัวแท้งที่เรียกได้ว่าเป็นสายปั่นป่วนเนี่ยใส่ได้เลยนะครับผมหรืออยากจะใส่ให้กับน้องมิซูริก็ใส่ได้นะถ้าเกิดว่าอยากให้น้องมิซูริยืนได้นานเนี่ยใส่ได้เลยแต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าไอตัวสายแท้งสายอะไรทั้งหลายแหละมันไม่ใช่ตัวของผมเองไงนึกออกปะ คือผมมันสาย damage ไงเราต้องรีด damage ให้สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอาจจะแบบข้ามไปก่อนนะครับผมนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ผมชอบตีนะฮะชอบสาย damage สายป้องกันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็อันต่อมาครับผมนะอันนี้ก็จะเป็น Earth เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นคนละรูปแบบกันนะครับผมนะเนี่ยฮะมันจะเป็นคนละรูปกันนะอันนี้เป็นอัตราป้องกัน แต่อันนี้เนี่ยจะเป็น HP ครับผมเป็น Earth สายเลือดนะฮะแล้วก็จะเป็น Earth ต้านคินะครับผมนะถ้าเกิดว่า rune เนี้ยมาเจอกับ rune เนี้ยนะครับผมนะอันเนี้ย rune ต้านคิเนี่ยคือจะหักล้างกันไปเลยท่านผู้ชมหักล้างกันไปเลยคืออัตราคิอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่โดนตีแรงไปนะครับผมนะมันจะไม่มีผลเลยต่อให้ตีติดคลินะท่านผู้ชมนะไอ้ตรง 25% เนี่ยความเสียหายคลิ 25% ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเจอ rune อันนี้เข้าไปนะครับผมนะไร้ผลเลยทันทีฮะเรียกได้ว่าหักล้างกันได้นะสำหรับระบบ rune ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของสายแท้งนั่นแหละจะใส่ให้กับตัวที่เลือดน้อยแต่อยากให้ยืนนานก็ได้เช่นกันสมมุติว่าเรามีตัว damage นะครับผมนะแล้วตัว damage ของเราอ่ะดันตายเร็วอะไรประมาณเนี้ยเราสามารถที่จะใส่ rune อันเนี้ยให้กับตัว damage ในทีมของเราได้เลยนะครับผมนะหรือใครอยากจะใส่เป็นสาย defense อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะก็เพิ่มอัตราป้องกันก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าเพิ่มเลือดอ่ะน่าจะดีกว่านะครับผมนะยิ่งตัวละครเราเนี่ยอัพของสุดนะครับผมเลือดก็จะยิ่งเยอะขึ้นสมมติว่าแรกๆอ่ะเลือดของเราจะมีประมาณหลักหมื่นนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพเลเวลไปเยอะๆอ่ะเลือดของเราจะมีเป็นหลักแสนแล้วเพื่อนๆลองคิดดูดิว่าถ้า100,000อ่ะคูณ 25% อ่ะเลือดแม่งล่อไปแสนเลยนะ125,000เลยนะคนดูเพิ่มขึ้นมาอีก 25,000โคตรเยอะนะครับผมนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยหลังๆมาจะดีหน่อยนะท่านผู้ชมแล้วก็ rune อันต่อมาเนี่ยจะเป็น rune ที่ เป็น3อันละนะครับผมนะก็คือไม่ได้มี6อันน่ะเหมาะสำหรับการใส่ rune ที่แบบไม่ครบนะครับผมนะไม่ครบองค์ประกอบอ่ะสมมติว่าเราใส่อันเนี้ยครบ6อันแล้วใช่ไหมแล้วไออันเนี้ยคือเราไม่อยากใส่นะครับผมไม่อยากใส่อัตราคิไม่อยากใส่อะไรเนี่ยเราสามารถใส่เป็น rune อันนี้ได้เลยนะฮะฟิวตัว support ทั้งหลายแหล่นะฮะใครที่อยากจะเล่นตัว support ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็สามารถใช้ rune ตัวนี้ไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยฮะแล้วก็ไอตัวที่มันเป็นตัว heal ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็คือป้าซึนาเดะครับผมนี่ฮะโอ้โห เบิ่มบั้มเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่แหละไอตัวนี้เป็นตัวสาย heal นะครับผมนะใส่ให้กับป้าซึนาเดะได้เลยหรือตัว heal ตัวอื่นที่เพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยสามารถจับใส่ให้กับตัวนั้นไปได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ rune อันต่อมาครับผมท่านผู้ชม rune อันต่อมาเนี่ยจะเป็น rune อันนี้นะครับผมก็คือ rune ดูดเลือดนั่นเองนะฮะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบใส่ตัว support ในทีมนั่นเองนะท่านผู้ชมนะใครที่อยากจะตีแล้วดูดเลือดเด้งเลือดโดยที่ไม่ต้องมีตัว support เลยเนี่ย rune อันนี้นะฮะ water ตอบโจทย์มากท่านผู้ชมนะครับผมนะ rune ของน้ำนั่นเองนะฮะเมื่อกี้เป็น rune ของลมนะไอตัวเนี้ยเป็น rune ของน้ำนะฮะตีไปปุ๊บเนี่ยดูดเลือดเลย 20% ทันทีนะครับแล้วก็ rune อันต่อมาครับผมนะก็มี3อันเช่นกันนะครับผมท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยจะเป็น rune สะท้อนนะท่านผู้ชมนะ rune สะท้อนเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามตีเรามาเท่าไหร่ก็จะสะท้อนกลับไป 20% ตามตัวที่เขาบอกมาเลยนะครับใส่ให้กับพวกไซตามะอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมนะเพราะว่า rune อันเนี้ยผมก็ใส่ให้กับไซตามะเหมือนกันเนาะเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาทางด้านของไอตัว rune ดูดเลือดเนี่ยมาใส่ให้กับตัวแถวหน้าของผมละนะครับผมนะเพราะว่าตัวแถวหน้าของผมเนี่ยเป็นตัว damage แต่บางครั้งบางทีอาจจะแบบตายเร็วไปหน่อยอะไรประมาณเนี้ยผมเหลือไว้3ช่องเห็นไหมเดี๋ยวผมจะซื้อทางด้านของ rune มาเลยก็แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะเนี่ยฮะเรามาที่ rune นะครับผมแล้วเราก็ซื้อสักประมาณ120ไปเลยก็ได้นะครับผมนะอันเนี้ยน่าจะคุ้มกว่าได้6อันนะครับผมนะเราซื้ออันนี้มาเลย นี่นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกกระเป๋าครับผมนะมาเลือกกระเป๋าตรงนี้เลย นี่ฮะแล้วเราก็เลือกอย่างละอันนะอย่าไปกดแบบรูดทีเดียวนะคนดูนะถ้ากดรูดทีเดียวเนี่ยไปหมดเลยนะครับผมนะถ้าเราจะเอาอันไหนเนี่ยเรามาคลิกดูก่อน double click 2ครั้งนะท่านผู้ชมนะเนี่ย double click 2ครั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็เอาอันนี้เราดูก่อนว่าอันนี้เป็นอันที่1เรากดเลือกไปครับผมต่อมาเราจะเอาอันที่2นะครับผมนะจำให้ได้ด้วยนะว่าเราเอาอันไหนมานะครับผมอันนี้เป็นอันที่2แล้วนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาครับผมอันที่3ฮะเราเลือกมาเลยครับผมเนี่ยเป็น4ขีดแล้วก็อันที่3นะฮะเรากดเลือกมาเลยนะครับผมนะเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาใส่ให้กับกิลกาเมสได้เลยนะครับผมท่านผู้ชมเข้ามาที่ฮีโร่นะฮะกิลกาเมสครับผมแล้วก็ตราประทับตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ให้กับตัวนี้ไปได้เลยนะครับผมนะนี่กิลกาเมสกิลกาเมสนะฮะเนี่ยพอใส่ครบปุ๊บมันจะเป็น เส้นใยสีแดงนะฮะโยงไปหาตัวกิลกาเมสแบบนี้ถ้าเส้นใยสีแดงโยงครบปุ๊บเนี่ยหมายความว่าเอฟเฟกเนี่ยสามารถเปิดใช้งานแล้วนะท่านผู้ชมนะตามนี้เลยนะครับผมส่วนอันข้างบนเนี่ยก็เป็นเอฟเฟกแบบนี้นะฮะเปิดใช้งานแล้วเรียบร้อยเช่นกันนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เปิดใช้งานแล้วนะครับผมนะส่วนอันด้านล่างนะครับผมนะอันนี้ก็คือเราใส่ไป3อันอยู่เนาะจะเป็นอัตราคิที่เหลือเนี่ยเราอยากจะใส่เป็นดูดเลือดอยากจะใส่เป็น damage หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเลือกได้เลยแต่เดี๋ยวผมจะใส่เป็นทางด้านของ damage ให้กับทางด้านของตัวนี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเอาเป็นทางด้านของ ความเสียหายคลิก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเฮ้ย เอาเป็นคลิดีหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่า PVP ดีหรือว่าเอาเป็น damage ดีเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวแถวหน้าเนาะเดี๋ยวผมเอาเป็น ดูดเลือดมาหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเอาเป็นดูดเลือดมาหน่อยก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือจะเอาเป็น ทางด้านของ damage นะครับผมนะเอาดูดเลือดมาเลยนะครับ แล้วก็ดูดเลือดนี่3ชิ้นนะครับผมนะแล้วเราก็ไป เลือกก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวไปใส่ให้ทีเดียวเลยแล้วก็ที่เหลือจะเป็น damage นะครับผม เอาเป็น damage PVP ไปเลยเพราะว่าเราแบบเน้นสาย PVP นะครับผมนะ อันนี้เพิ่มความเสียหาย PVP 6% นะครับผม อันที่1ก่อนนะครับผมแล้วก็อันที่2ไปไหนแล้วล่ะ อันนี้นะครับผมนะ แล้วก็อันที่3นะครับ นี่ โอเคฮะ 6% นะครับผมแล้วก็เอามาใส่เลยนะ ตรงนี้ ตราประทับ นี่2 3แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับผมนะ1 2 3ตามนี้นะครับผมแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยอยู่ที่เราเลยนะ อันนี้เนี่ยเราได้มาแล้ว3อันใช่ไหม แล้วก็เราอยากได้เจาะเกาะนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็ไปเอากระเป๋าแดงเมื่อกี้อันนี้เรามี4 5 6แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปเอา1 2 3มานะครับ แล้วก็เลือกมาเลย1 2 3โอเค แล้วก็เอามาใส่ให้กับตัวนี้เลยนะครับผมนะอ้าวไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ อ๋อตัวนี้นะครับผม อีกตัวหนึ่งรอทำดาวอยู่นะฮะ1 2แล้วก็3นี่นะฮะที่เหลืออีก3อันเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะเราอยากจะใส่อะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่เป็น ทางด้านของ อะไรดีวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะจะใส่เป็นรูนแบบนี้ทับกัน2อันเลยก็ได้นะคนดูนะใส่ทับกัน2อันเลยก็ได้อัตราคีเดี๋ยวใส่คีก็แล้วกัน ใส่คลิไปก็แล้วกันนะฮะ1 2แล้วก็3ตามนี้3แล้วก็มาใส่เลยนะครับผมนะ น้องมิซูริของเรานะครับผมนี่1 2 3แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะว่าเวลาตีไปปุ๊บเนี่ย ทางด้านของตัวที่ใส่รูนดูดเลือดตีแล้วมันจะดูดเลือดอย่างที่เราใส่รูนไปไหมนะครับผมนะ อารีนานะครับผมนี่แล้วเราก็มากดท้าทายตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็มาหวดเลยนะฮะตัวที่เราใส่รูนดูดเลือดไปเนี่ยจะมีทางด้านของไอ้พวก กิลกาเมสหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงนะ ผมก็จำไม่ได้นะเมื่อกี้ อันนี้เป็นเจาะเกราะ กิลกาเมสนะครับผมกิลกาเมสดูดเลือดแล้วก็มีอันไหนอีกอันนี้ไม่ใช่อันนี้ตัวคลินะครับผมนะ ตัวคลิ อันนี้ความเสียหาย PVP มีดูดเลือดนะตัวแถวหน้าตัวนี้มีดูดเลือดแล้วก็ตัวนี้ไม่มีดูดเลือดนะฮะตัวนี้จะเป็นอัตราคลิโอเคตัวแถวหลังแล้วก็ไซตามะครับผมไซตามะเนี่ยจะเป็นอัตราสะท้อนนะครับผมนะ สะท้อนแล้วก็อันนี้จะเป็นทางด้านของลดความเสียหาย PVP นะสายแท้งแล้วก็อีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมเอาเป็นดูดเลือดให้ไซตามะก่อนนะครับ ไหนๆก็ อันนี้ละจะได้ดูว่าแต่ละตัวมันตีมันดูดเลือดจริงไหมนะครับผมนะ ดูดเลือด1ดูดเลือด2แล้วก็ดูดเลือด3เอามาฮะ ใส่ให้กับไซตามะไปเลยนะครับผม นี่1 2 3โอเคปะ ลุยฮะ อารีนานะครับผมนะ ตัวแถวหน้าของเราคือตัว damage หมดเลยนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะเขาดู อันนี้คือ auto นะครับผมไม่สามารถกด skill เองได้นะครับผมนะ เนี่ยเห็นปะตีไปปุ๊บเนี่ยมันจะดูดเลือดคนดูแล้วก็ฝั่งตรงข้ามตีไซตามะฝั่งตรงข้ามมันจะติดสะท้อนนะครับผมนะ เนี่ยฮะจิ้มไปรัวๆเลยครับผม ดูดเลือดรัวๆเห็นไหม damage คือแบบ เด้งเลือดขึ้นรัวๆเลยครับผม ตัวแถวหน้าเนี่ยหรือว่าตัวไหนที่แบบอยากให้ยืนนานๆอ่ะเราใส่ดูดเลือดไปได้เลยคนดู นี่อันนี้เป็นอัตราคีนะครับผมนะก็จะเพิ่มคีเพิ่ม damage นะครับผมตามนี้เลย เนี่ยมันจิ้มไปมันก็จะดูดเลือดนะครับผมเลือดเต็มหลอดอ่ะยิ่ง damage ยิ่งแรงเลือดก็จะยิ่งเพิ่มเยอะนะครับผมนะเพราะมันเพิ่มเลือด 20% ตียังไงก็ไม่ตายอ่ะคนดูเอาง่ายๆเนี่ยดูดิ เนี่ยฮะ เนี่ยครับผมโอ้โหดูดิไซตามะตีปุ๊บนะครับผมนะเลือดเต็มหลอดเลยคนดู ทั้งที่ในทีมของเราเนี่ยแทบจะไม่มีตัวฮิวเลยนะครับผมนะอุ้ยไอตัวเมื่อกี้แม่งฟันโคตรแรงเลยคนดู โหยกแผงเลยครับผมติดขี้ฮะเมื่อกี้ โอเคให้มันตีกันเองลูกพ่อ โอ้แต่ฝั่งตรงข้ามหวดเรามาเมื่อกี้นี่หายเกือบยกแผงเลยนะคนดูนะ เนี่ยฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับระบบรูนนะฮะโอ้โหเกือบตายเหมือนกันอ่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมนะใครที่ชื่นชอบหรือว่าชอบใจไงฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม